สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับวันนี้นี่ก็อยู่บริเวณของท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับที่ตั้งอยู่บนแขวงรองเมืองเขตปทุมวันของกทมนะครับนี่ครับ คลองด้านตรงนี้นี่เขาเรียกว่าคลองผดุงกรุงเกษมนะครับก็ถือว่าเป็นคลองเก่าแก่แล้วก็ เป็นคลองที่สำคัญนะครับที่อยู่คู่กับ ทางด้านของกรุงเทพมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ท่าเรือตรงสถานีรถไฟหัวลำโพงนี่เป็นท่าเรือที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อรองรับ เส้นทางการเดินเรือบนคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีเรือจอดอยู่จำนวนมากครับเป็นเรือไฟฟ้านะครับที่ให้บริการ ไว้สำหรับคนที่จะ ใช้บริการโดยสารบริเวณเส้นทางของคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้นะครับวันนี้นี่ผมจะมาลองนั่งเรือครับบนเส้นทางของคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ นะครับบรรยากาศช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆครับใกล้จะ 5 โมงเย็นนะครับ เนี่ยก็จะมีผู้คนนี่หลากหลายคนนะครับใช้บริการ นะครับคลองผดุงกรุงเกษมครับบรรยากาศช่วงตอนนี้ ตรงนี้นี่เป็นสะพานนะครับข้ามฝั่งไปเนี่ยจะเป็นในพื้นที่ของเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ตรงฝั่งด้านนี้นี่ก็จะเป็นโรงแรมครับชื่อว่าเดอะกรุงเกษมศรีกรุงโฮเทลนะ ครับเดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ เรือนี่ออกจากท่าตรง ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะวิ่งบนเส้นทางของคลองผดุงกรุงเกษมประมาณ ผ่านท่าต่างๆเนี่ยประมาณ11ท่านะครับก็ตั้งแต่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับจนไปถึงสิ้นสุดที่ท่าเรือตลาดเทวราชนะครับ เนี่ยให้ชมบรรยากาศครับ ระยะทางนี่ก็ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ จาก ตรงท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับไปจนถึง สุดสายที่ท่าเรือตลาดเทวราชนะครับ เนี่ยผมก็จะพยายามถ่ายบรรยากาศ ให้ได้ชมแบบเต็มๆนะครับ สำหรับ ท่าเรือทั้ง 11 ท่านะครับบริเวณ คลองผดุงกรุงเกษมครับก็คลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยถือว่าเป็นคลองที่สำคัญนะที่อยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมาอย่างยาวนานนะมีการขุดตั้งแต่ยุคสมัยของ รัชกาลที่ 4ครับหรือว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ตรงนี้นี่จะเป็นท่าที่2ครับ จะเป็นในส่วนของท่าเรือหัวลำโพงนะครับ ยังไม่มีผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารเนี่ยถ้าจะรอก็รอตามท่าต่างๆนะครับเรือเขาก็จะจอดรับนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะยังไม่เก็บค่าบริการนะครับ ยังสามารถใช้บริการได้แบบฟรีๆกันอยู่นะครับ ส่วนการเก็บค่าบริการเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงปีหน้าเป็นต้นไปครับหรือว่าปีพ.ศ. 2564 นะครับ ก็จะคิดค่าบริการประมาณ10 บาทตลอดสายนะครับ วันนี้ที่ผมมานี่เป็นวันศุกร์นะครับ สำหรับเรือที่วิ่งอยู่บนคลองผดุงกรุงเกษมในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะวิ่งด้วยกัน2รอบนะครับก็จะมีตั้งแต่รอบเช้านะครับกับช่วงเย็นๆนะครับ รอบเช้าเนี่ยก็จะเริ่มวิ่งตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเช้านะครับไปสิ้นสุดตอนเวลา 9 นาฬิกานะครับ ส่วนรอบเย็นเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 15:30 น.หรือว่าบ่าย 3 โมงครึ่งครับ ไปสิ้นสุดตอนเวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มตรงนะครับส่วนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะวิ่งด้วยกันประมาณทั้งสิ้น 4 รอบนะครับ ก็ตั้งแต่รอบเช้านะครับ ก็คือช่วง 6 โมงเช้านะครับไปจนถึงประมาณ 8 โมงนะครับ ส่วนช่วงสายเนี่ยก็จะเริ่ม ราวๆตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ไปจนถึงประมาณช่วงก่อนเที่ยงนะครับแล้วก็มีรอบเที่ยง แล้วก็มีรอบบ่ายแล้วก็มีรอบเย็นนะครับคือช่วงเวลา ประมาณในช่วงวันหยุดเนี่ยจะมีมากกว่านะครับ นะครับคลองนี่เขามีการ ทำความสะอาดครับจากทางกทมนะครับมีการเรียกว่ามา เก็บขยะนะครับ เพื่อให้คลองเนี่ยดูใสสะอาดครับไร้พวกขยะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นท่าเรือที่3นะครับ เนี่ยครับ เป็นท่าเรือนพวงศ์นะฮะ ก็ยังไม่มีผู้โดยสารขึ้นเรืออีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็นั่งกันแบบชิลๆสบายครับ คนผู้โดยสารนี่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ายังมีผู้โดยสารมาใช้บริการกันไม่เยอะเท่าที่ควรนักนะครับ แต่ก็ถือว่า ได้บรรยากาศแบบชิลๆดีครับไม่ต้องเบียดเสียดกันมากนะครับ ชมบรรยากาศริมคลองผดุงกรุงเกษมไปด้วยครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือยศเสนะครับ เรือที่จะกลับไปยังท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็จะสามารถมองเห็นสะพานเดินข้ามคลองนะครับ ตรงด้านนี้นะ บรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้ก็ถือว่าชิลๆนะครับ ถ้าหากมีเวลาว่างๆนี่ก็แนะนำครับมา นั่งเรือชมวิวบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมกันได้นะครับ ให้บริการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็วิ่งประมาณ2รอบนะครับส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ก็วิ่งประมาณ4รอบนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของตัวเรือนะครับ ก็จะมีชูชีพครับติดอยู่ด้านเบาะหลังนะครับของเก้าอี้นั่งนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดเหตุเรียกว่าอันตรายอะไรขึ้นมานี่ก็สามารถคว้าชูชีพกันได้นะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพวกท่านนะฮะ ตรงนี้นี่จะเป็นท่าเรือ ของกระทรวงพลังงานนะครับ ก็มีผู้โดยสารรอขึ้นอยู่นะครับ ก็เรือก็จอดเทียบท่านะครับ นะครับมาชมบรรยากาศของ ริมสองฝั่งคลองครับที่อยู่ตรงคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ คลองผดุงกรุงเกษมนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อกรุงเทพมาอย่างยาวนานนะครับก็ถือว่าในอดีตเนี่ยเป็นเส้นทางการค้านะครับเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางเรือกันเรียกว่าสำคัญเลยทีเดียวครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยมีชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากครับทำให้มีการค้าขายแล้วก็ใช้เส้นทางทางเรือเนี่ยเป็นเส้นทางหลักครับในการคมนาคมนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเส้นทางทางรถนี่ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะใช้เส้นทาง ทางเรือเนี่ยครับเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นพนักงานนะครับ พนักงานขับเรือแล้วก็พนักงาน อีกคนหนึ่งก็จะเหมือนกับเป็นผู้ช่วยนะครับจะสวมชุดสีเหลืองนะฮะ ก็เรือลำนี้นี่ก็เป็นเรือไฟฟ้านะครับ วิ่งแบบชิลๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบซิ่งมากมายนักนะครับเหมาะสำหรับมาล่องเรือชมบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆนี่ถือว่าเหมาะมากนะครับ อากาศนี่กำลังดีเลยนะครับ ในย่านนี้ก็จะถือว่าผ่านย่านพวกสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นย่านนางเลิ้งนะครับย่านมหานาคหรือว่าย่านยศเสนะครับ ที่ทางด้านของเรือลำนี้นี่ผ่านนะครับ ก็ถือว่าเป็น ย่าน การค้าสำคัญของกทมนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นตลาดผดุงกรุงเกษมนะครับ มีเด็กโบกมือบายบายนะครับ ท่าต่อไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นท่าเรือ แยกหลานหลวงนะครับ ก็จะมีการจอดรับผู้โดยสารนะครับ นี่ครับท่าเรือแยกหลานหลวง ก็ยังไม่ สุดเส้นทางเสียทีเดียวนะครับยังไม่ใช่ท่าสุดท้ายนะครับ นะครับก็จะมีผู้คนครับที่อยู่ บริเวณ ริมฝั่งคลองนะครับนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ การใช้บริการเรือโดยสารวันนี้ผมว่าดีนะครับเพราะว่าหลีกเลี่ยง รถติดตรงช่วงถนนได้นะครับ เป็นการบริการที่แบบว่าค่อนข้างจะสบายๆนะฮะ ไม่มีมาติดไฟแดงนะครับได้ชมบรรยากาศสองฝั่งคลองนะครับ เวลาเย็นๆเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะมานั่งเรือ ที่คลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้นะครับก็ถือว่าทาง ภาครัฐนะครับแล้วก็ทางกทมเนี่ยเขาค่อนข้างจะโปรโมท บริเวณการ นั่งเรือชม วิถีชีวิตริมคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้อย่างมากนะครับ ระยะทาง 5 กิโลเมตรกับการได้ ชมบรรยากาศนี่ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าครับ เรือนี่ก็ขับค่อนข้างจะนิ่มนะครับ น้ำในคลองนี่ก็ดูค่อนข้างที่จะใสสะอาดนะครับ คือถ้าทางด้านของกทมเขามีการรณรงค์นะครับกำจัดขยะแล้วก็เก็บพวก เศษขยะต่างๆที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลองสายต่างๆในกทมทุกสายเนี่ยผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็ถือว่าเป็น วิถีชีวิตของชาวกรุงเทพมาอย่างยาวนานนะครับ ชาวกรุงเนี่ยอยู่คู่กับ การสัญจร บน เส้นทางบนเรือเนี่ย มาอย่างยาวนานหลายปีแล้วนะครับเป็นร้อยๆปีเลยทีเดียวนะ ก็กำลังจะจอดเทียบท่าอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็ท่าเรือเมื่อสักครู่นี้ก็คือท่านครสวรรค์นะครับก็ ชื่อเนี่ยเหมือนชื่อจังหวัดนะครับ
ที่ตำรวจยังอยู่ตรงสมาคมของสอร
ตรงนี้นี่สังเกตดูว่าจะมีพวกบรรดารั้วลวดหนามนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะผ่านเส้นทางของใกล้ๆกับทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็ช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงที่มีม็อบนะครับ ม็อบก็จะมาชุมนุมกันนะครับก็หลายครั้งนี่ที่จะ มีการรวมตัวชุมนุมกันใกล้ๆกับจุดที่เป็นทำเนียบรัฐบาลนะครับ นี่ครับสังเกตครับก็จะ มียาวไปตลอดทางเลยนะครับ ท่าเรือที่จอดล่าสุดนี่ก็คือท่าเรือลาดดำเนินนอกนะครับ เนี่ยบริเวณของทำเนียบรัฐบาลนะครับ
อันนี้ที่
สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ
ธนาธร อันนี้อะไรถ้าดำเนินนอก ที่ดำเนินนอนถ้าดำเนินทอง
ช่วงนี้นี่บ้านเราสถานการณ์การเมืองนี่ก็
แต่ว่าแต่
เต็มไปด้วย ความแตกแยกนะครับเป็นสองฝ่ายนะครับก็หวังว่า ประเทศไทยนี่จะเกิดความสามัคคีกันอย่างโดยเร็วนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ชอบฝั่งไหนเชียร์ฝั่งไหนเนี่ยยังไงก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะครับอยากจะเห็นความรักความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นใน หมู่คนไทยด้วยกันนะครับ ฝั่งด้านตรงนี้นี่เป็นท่าเรือประชาธิปไตยนะฮะ ก็ บรรยากาศนี่ก็สบายๆครับมีลมพัดนะฮะ ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณ 17:21 น.นะครับผมขึ้นเรือมาตั้งแต่เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ก็ตอนนี้นี่เรือก็วิ่ง มาแล้วประมาณ 21 นาทีนะครับ ยังไม่ครบทั้งสิ้น 11 ท่านะครับ ยังไม่ถึง ท่าเรือท่าสุดท้ายนะครับที่ตลาดเทวราช ครับ ก็ต้องรอดูกันครับ ว่าจะใช้เวลาวิ่งจากท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงมาจนถึงท่าเรือสุดท้ายก็คือท่าเรือตลาดเทวราชเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้นั่งเรือโดยสารของกรุงเทพบ่อยนักนะครับ นานๆจะนั่งสักทีนะครับ ถ้าจะเป็นการนั่งเรือเนี่ยก็จะเป็นการนั่ง เรือข้ามฟากซะมากกว่านะฮะ เป็นการนั่งเรือข้ามฟากแบบใกล้ๆนะครับ ตรงที่จะจอดเทียบท่านี้ก็คือท่าเรือเทเวศนะครับ ก็ท่าเรือเทเวศนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าเรือสำคัญครับที่อยู่บริเวณคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ตรงนี้นี่เขาจะมีการนำพวกเป็นผ้ามาปิดนะครับ แล้วก็จะเป็น นะครับเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพนะครับก็คือรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ ก็จะมีรูปนะครับเป็น สถานที่ต่างๆของกทมนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าพวก ตึกต่างๆนะครับ เนี่ยครับ มีภาพของวัดพระแก้ววัดอรุณนะฮะ เสาชิงช้า ครับนี่ก็เป็น ท่าเรือสุดท้ายครับก็คือท่าเรือตลาดเทวราชนะครับ นี่ครับท่าเทียบเรือตลาดเทวราชครับหรือว่าเทวราชมาร์เก็ตเพียนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นท่าเรือท่าสุดท้ายครับตอนนี้นี่เป็นเวลา 17:28 น.ครับก็ ระยะทางที่เรือออกจากตรงท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงมาที่ ท่าเรือตลาดเทวราชนี่ก็ใช้ระยะ เวลาประมาณเกือบ 30 นาทีนะครับ ในระยะทาง 5 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับคือ ท่าสุดท้ายนะครับถ้าจะนั่งกลับนี่ก็รอตรงท่าเรือตลาดเทวราชตรงนี้ได้ครับ ก็จะเป็นขากลับไปยัง ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับก็ การนั่งเรือบนคลองผดุงกรุงเกษมตรงนี้เนี่ยครับก็จะผ่านในย่านสำคัญสำคัญของกทมครับอย่างเช่นย่านนางเลิ้ง ย่านมหานาคนะครับย่านเทเวศนะครับ ก็ถือว่าเหมาะอย่างมากครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าประชาชนยังไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ยังเป็นการให้บริการฟรีอยู่นะครับแต่ถ้าปีหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บเงินนะครับ ก็ประมาณ10 บาทตลอดสายนะครับ จากทั้งสิ้น 11 ท่านะครับ ในระยะทาง 5 กิโลเมตรนะครับ เอาครับสำหรับคลิปการรีวิวการนั่งเรือบรรยากาศบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผม MarkMetalFootballTravel คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ